กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมา ติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณตาเคนค่ะ คุณตาเคนฝันค่ะท่านผู้ชมฝันว่าเห็นคนแก่มาถามปลาค่ะท่านผู้ชมถามปลากับคุณตาเคน บอกว่าอยากได้สี่ห้าตัวค่ะ คุณตาเคนเลยตีตัวเลขให้ค่ะท่านผู้ชมตัวเลขของคุณตาเคนจะเป็นตัวไหนก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่
อ้าวอ่าสวัสดี
สวัสดี
ะ
อ่า
ค่ะ
อ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังไรก็ฟังไปเบิ่งนํกันเนาะค่ะ กับความฝันของเพิ่นค่ะฝันว่าจังไรคุณตา
เดี๋ยวพันเมื่อคืนนี้พันมาอ่านี่ลุงพญาตาน่ะ
ค่ะ
มาหามาในมาเพิ่นก็เสียบ่นุ่งคือเก่าแนวคนบ่นุ่งเสียเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ย่างดำคือมึกคือมึกมาหา
อืม
เอ้ยอยู่จังได๋อะเนี่ยเพิ่นว่าก็อยู่ที่ใดเทศเอ้ยว่า
ค่ะ
อืมหากินหาอยากไหนหาตายว่าไปตึกแหอ่าน้องสมอเพิ่นว่า
ค่ะ
ความฝันน่ะ
ค่ะ
มันได้บ่ล่ะได้อยู่ได้พอได้กินอยู่ว่าก็บ่ได้หลายแล้วว่า
ค่ะ
อืมถ้าได้ก็ไปเฮาแหน่แล้วว่า
อืม
เออข้อยก็จะไปให้เจ้าอยู่ทั้งเที่ยมันได้หน่อยก็บ่ฮอดแล้วก็ได้ว่า
ค่ะ
เออโอ้ให้เฮาจักสี่ห้าโตเฮาก็เอาแล้วว่า
อ๋อค่ะ
เออ
ค่ะ
โตสิโตสิเอาจักบาทก็แล้วแต่แล้วว่า
อืม
โอ้ยเสียโตบ่จักเอาเงินเราเลยว่าเออแนวความฝันนั่น
ค่ะ
ค่ะ
แนวคนเคยกินเคยอยากร่วมกันเนาะ
ค่ะ
เออเสียโตเฮาก็เอาดอกว่าเงินน่ะเฮาจะให้อยู่แล้วว่าเออ
ค่ะ
บ่แต่เอาไปเฮาข้อยบ่ได้หวังว่าจะเอาเงินเอาทองนำเจ้าดอกว่า
ค่ะ
นี่ล่ะ
ค่ะ
เออบาดเฮาสิคิดจังไดวางไหนเราก็เป็นคนเฒ่าได้
ค่ะ เพิ่น เพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะ
เออ
เป็นผู้เฒ่า
เป็นผู้เฒ่า
ค่ะ ผู้เฒ่านี่
เอา
คุณตา
เอ่อคิดซอยกันได้บาดเนี่ย
ค่ะ
ความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ให้ได้จักสี่ห้าโตก็เอาเราว่า
เพิ่น ปลาน่ะก็
เออบาดนี้เอ่อเฮาบ่เอามันโตซื้อหรอกเฮาสิซื้อเอาเราว่า
เพิ่นก็ อ๋อ
ค่ะ
โอ้ยเครียดแต่บ่น้อยเนาะว่าว่าบ่เอาปลาไปกินเด้ว่า
ค่ะค่ะ ย้านเพิ่นเครียด
เออคือ
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งพิจารณาซอยกันไหนนี่
ได้ได้ได้เอาไปให้เพิ่นบ่
ค่ะ
หมอเรามาสั่ง
มาสั่งไว้จะว่าบ่ได้ให้เพิ่น
บ่บ่ได้ไปแล้วเราว่า ไปหากินหาอยากไหนเราว่า
อืม
หากินไหนพูนขอไปหาตึก อันปลาน้องสมอพูนว่า
อืม
ไล่บ่เราว่าไล่อยู่ก็มันก็ไล่มันก็บ่ได้หลายก็พอได้แบ่งกันกินว่า
ค่ะ
ค่ะ
โอ้คันโตไล่โตไปหาแหน่จักสี่ห้าโตเราว่า
อืมอือ
อืม
ๆ
บ่ซื้อดอกจะเอาเงินให้อยู่เราว่า
สิซื้อเอาอยู่เพิ่นว่าบ่
ฮะ
สิซื้ออยู่
เออจะเอาเงินให้อยู่
อืม
ค่ะ
เงินจักสิให้เท่าไรก็บ่บอก
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่บอก
บ่บอกว่าจะเอาให้เท่านั้นเท่านี้บ่บอกว่าสิจะเอาเงินให้ขอแต่เอาปลาไปให้วางสิ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่น แต่ แต่ว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเดะบาดนี้
เออ
ผู้
ค่ะ
พิจารณาเบิ่งล่ะบาดเฮา
เฒ่านี่สิขอปลา อยากนะ
นี่ล่ะมา
ค่ะ
ผู้เฒ่า
แก่ฟัง
ค่ะ
ปันเมื่อคืนนี้
ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นจังไดว่า
แต่ว่าผู้เฒ่านี่ก็คือ คือเก่าเนาะ
ค่ะ
เอาเก่าซะ
ค่ะ
มาที่แรกอะ
ค่ะ
เออ
บ้านนี้ต่อมาคุณตาสิเอาหยัง
มัน ปลา
ปลา
ปลาก็เป็นแปด
ค่ะ
แหก็เป็นห้า
ค่ะ
ค่ะ
เราก็บ่หลายสี่ห้าตัว
อืม
ค่ะ
นี่
ค่ะ ค่ะ เอาสี่ห้าตัวบ่ได้เอาหลายเกินนั้น
เออ ก็บ่หลาย
อืม
985 บ่คุณตา
น่าน่าจะว่าตีซอยกันนี่ก็ยังว่า
ค่ะ
ค่ะ
เก้าแปดห้า
เอาให้คุณ
คุณตาเพิ่นก็ให้
เพิ่นก็บ่เอาหลาย
ตีซอยกันเนาะ
อืม
คันแม่นคุณตาตีนี่ คุณตาสิเอาจั่งใด
เดี๋ยวผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็จะเอาเก้าตัวก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ปลาก็เป็นแปดแหก็เป็นห้าเพิ่นก็บ่หลายเอาสี่ห้าตัว
อืม 985 กับ 45 บ่คุณตา
เท่านั้นแหล้ว เออเออสามตัวนั่น
ค่ะ
สามตัว 985 สองตัวนี่ 45
แต่ว่าที่ละสองตัวบ่
ค่ะ
แล้วก็บ่หลายแล้วว่าจะเอาสี่ห้าตัวแล้วว่า
ค่ะ
ค่ะ
สี่ห้าตัวเฮาสิวางไหนบาดนี้
สี่ห้าสี่หกสิบ่
เออนั่นน่ะจะว่าออกออกอันหัวคิดซอยกันว่าแปลนั่น
สี่ห้าตัว ค่ะ
เพิ่นเพิ่นให้มาแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แนวคนเคยกินเคยอยากนำกันน่ะว่า
ค่ะ
เฮาให้อยู่ดอกเงินเพิ่นว่าย้านบ่ได้บ่
ค่ะ
เพิ่นยังจมให้อยู่ได
เพิ่นก็ย้ำอีกเนาะ
เออย้านบ่ให้บ่เงินน่ะเอามาให้แหน่แล้วว่า
ค่ะ
ว่าว่ามันแปลกอยู่
ตอนนั้นมีปลาบ่คุณตา
ไผ
ตอนนั้นมีปลาอยู่บ่
บ่บ่บ่ทันได้ไปบ่ได้ไปตึกแหไดแล้ว
บ่ทันได้ไปหา อ๋อ เพิ่นมาสั่งไว้
ถามว่า ไปหากินจั่งไดแล้วว่า
ค่ะ
โอ้ยข้อยพู้นแหล้วไปตึกอันแหหนองสมอพุ่น
ค่ะ
ไล่บ่แล้วว่า มันก็ไล่อยู่ไอ้ทิศได้ก็บ่ได้หลายแล้วได้พอแต่ได้กินก็ได้ว่า เอาไปให้เฮานี่เป็นหยังตัวไรคันตึกมาคันได้ เฮาก็บ่ได้เอาหลวงหลายหยังเอาสี่ห้าโตก็ได้แล้วว่า
ค่ะ
เอาก็บ่ได้เอาซื้อ เอาเงินให้อยู่แล้วว่า
ค่ะ
แล้วมาจมให้นะ
ค่ะบัดนี้ส่วนตัวคุณตาเองนี่มักตัวใดเลขงวดนี้
นั่นนะจังว่าเว้าสู่ฟังบาดก็มาแปลซอยกันบาดนี้เฮาแปลนั่นแปลแปลคือ อันผู้เฒ่ามันเป็นเก้าที่แรกนั่น
ค่ะ
ค่ะ
จับจับได้เป็นเก้าบาดนี้ปลามันเป็นแปด
ค่ะ
ค่ะ
แหมันเป็นหา
ค่ะ
ค่ะ
เก้าแปดห้า
แล้วก็บ่หลายแล้วสี่ห้าโต
เก้าแปดห้ากับสี่ห้านี่บ่คุณตา
นี่นี่ล่ะ
แต่ว่าก็ขึ้นไว้เพื่อก็สี่หกไปนำเนาะ
เออเออนี่ล่ะ
ค่ะ แต่ว่าสามตัวนั่นก็ตัดเลนหมุนเลนเอาเนาะ
เออ
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมพิจารณา
แต่ว่าตีซอยกันเบิ่ง
แต่ว่าเพิ่นนั่นก็เป็นผู้เฒ่าแล้วแม่นบ่
เป็นผู้เฒ่าเออ
เพิ่นจักปีคุณตาพอรู้บ่
เพิ่นอายุเพิ่นบ่
แม่นค่ะ
ว้ายจักแหล้ว
บ่จักเนาะค่ะเนาะ
เออเพิ่นก็แก่เติบอยู่เด้อ
ค่ะ ค่ะก็บ่เป็นหยังคุณตา แต่ว่าสามตัวกับสองตัวนี่มักตัวใดแรงกว่ากัน
เออ
เก้าแปดห้ากับสี่ห้านี่มักตัวใด
เดี๋ยวก็แปดห้าแล้ว
มักแปดห้า
แยก
แน่ว่า เอาสี่ห้าตัวหรือเอาสี่ห้านี่บ่
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ก็บ่แน่เนาะก็พิจารณาเบิ่งค่ะ
ก็บ่แน่
หรือท่านผู้ชมท่านใดแปลได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
อืม ปลามันเป็นแปด
ค่ะ
เราก็บ่เอาหลายแล้วสี่ห้าตัวก็เอาบาดนี้บ่บอกว่าสิเอาเงินให้เท่านั้นเท่านี้ก็บ่บอก
แต่ว่าก็แปด
ค่ะ
เออ
สี่ก็กันกันไว้นำแหน่เนาะเพิ่นว่าสี่ห้าตัว
น่าๆ เออ
แปดสี่แปดห้าเนาะคุณตาเนาะ
เออเออ เพิ่นก็เพิ่นก็บังไว้ของเพิ่นอยู่อย่างนี้
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
เออ
ค่ะก็พิจารณาเบิ่งค่ะท่านผู้ชม
เออ
ค่ะคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่บัดนี้
แล้วก็บ่มีแล้วก็ฝันจังซี่ยังว่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาเคนหลายๆค่ะ
เออฝัน
ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขค่ะ
เอ๊ะมาฝัน ฝันแปลกเลย
ค่ะ
ฮ้ายส่ำไหน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นว่ามาแบบดีไดมาฮ้ายซ้ำ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ให้เฮากินบ่ได้บ่ซ้ำนี่ว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ
ฮ้ายโว้โว้
ค่ะ
ค่ะ
เฮาบ่ได้เอาโตซื้อเฮาจะเอาเงินให้โตอยู่ว่าซั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยืนเว้าโปกๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
ตายว่าคือเว้า
ค่ะ
ค่ะ
คือเครียดกันแท้น้อบาดนี้น้อว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าว
ขอบคุณค่ะคุณ
เอออ้าว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตาค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณตา
ค่ะ คลิปนี้นุ่นน้อยจะพาท่านผู้ชมมาดูแนวทางตัวเลขของคุณตาเคน คุณตาเคนให้แนวทางตัวเลขมา 985 84 45 46 ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดู ตัดเล่นด้วยกับเอาด้วยนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของคุณตาเคนงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 คลิปนี้นุ่นน้อยก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของคุณตาเคนกันทุกคนค่ะ ค่ะนุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ